ผมอยากไปเซ็นทรัลพาร์คที่นิวยอร์กผมชอบสวนไง คือผมอยากจะไปดูสวนทั่วโลกอะที่เขาบอกว่าโอ้โหมันเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่มากเลยนะ ขนาดมหึมาขนาด สามสี่ร้อยสนามฟุตบอลน่ะผมก็อยากไป ผมก็อยากไปดูพิพิธภัณฑ์ทั่วโลกอะไรเงี้ย ผมมีความใฝ่ฝันแล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตตรงนั้นนะผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันก็ต้องรักษาสุขภาพ ผมธีรเดช เอี่ยมสำราญนะครับ ผมเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายดิจิตอลมีเดียของมติชนทีวีครับ ผมจะแสวงหาความสุข และก็ความรู้ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาอาจจะเรียกว่า knowledge and happiness ผมทำอยู่สองสิ่งเท่านั้นในชีวิต ผมไม่ทำมากฮะ ฉะนั้นสิ่งที่จะไปสู่จุดนั้นได้เนี่ย ผมก็จะต้องมีสุขภาพที่ดี ผมคิดอย่างเงี้ย ก็คือว่าถ้าผมมีสุขภาพที่ไม่ดีเนี่ย ผมก็ไม่สามารถไปแสวงหาสองสิ่งได้ นั่นก็คือหมายถึงว่าไม่สามารถไปแสวงหาความรู้ ไม่ไปสามารถแสวงหาความรื่นรมในชีวิตได้ ผมก็จะไปออกกำลังกายที่สวนรถไฟ เวลาไปในสวนรถไฟเนี่ยผมเดินนะ ผมไม่วิ่ง เพราะผมรู้สึกว่าการวิ่งเนี่ยมัน มัน มันใช้พลังเยอะ ถ้าผมเดินเนี่ย ผมมีเพื่อนเยอะมากในสวนรถไฟ ผมรู้จักคนมากมาย ผมก็เดินไปแล้วผมก็มีความสุขอะเหมือนกับเป็นการชาร์จแบตในการทำงาน ผมไปถึงสวนเนี่ยก็ประมาณสักแปดโมง ผมก็เดินออกกำลังกาย ชมนกชมไม้ไปเรื่อย อยู่กับธรรมชาติ ผมจะไม่ติดไอ้พวกเช่นนาฬิกงนาฬิกาที่แบบวัดความดัน วัดความเร็ว วัดจำนวนก้าว ผมไม่สนใจ ผมปล่อยวาง แล้วผมก็เพลิดเพลินกับเสียงนก ดูธรรมชาติ ดูต้นไม้ ดูดอกไม้ ผมรู้จักคนเยอะมากในสวน พอหลังจากนั้นปุ๊บผมก็เตรียมมาทำงาน ผมอาจจะเป็นคนเพียงไม่กี่คนที่รู้สึกว่าสนุกกับการทำงานได้ตลอดเวลา ทำงานยาวๆได้ มีสมาธิแล้วก็มีพลังในการทำงานต่อเนื่อง คือเวลาผมเดินออกกำลังกายเนี่ย ผมไม่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่าเอ่อน่าเบื่อ หรือว่าทำให้ผมรู้สึกว่าไม่ไม่มีความสุขนะ คือผมมีความรู้สึกว่าผมต้องทำหน้าที่ฮะ ตื่นเช้ามาเนี่ย วันที่ฝนตก วันที่อากาศหนาวเย็น ผมก็ต้องไปเดินในสวนให้ได้ฮะ คือผมเนี่ยอยู่ในสวนเนี่ยทุกฤดูกาล แม้วันที่ฝนตกเนี่ยผมก็กางร่มเดินนะ มันเป็นการเติมพลังชีวิตให้ผมอะ ผมอยู่ในสวนยาวนาน แล้วก็มีความสุขกับมันทุกฤดูกาล ไม่ว่าจะวันไหนวันอากาศร้อนอากาศเย็นฝนตกไป ต้องตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปทำหน้าที่ แล้วก็อยู่กับมัน แล้วก็ดูดดื่มกับมัน แล้วก็อยู่กับมันอย่างมีความสุขผมเนี่ยมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าผมเนี่ยทำหน้าที่ บางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมจะต้องทำอย่างนั้นทำไมจะต้องไปทุกทุกวันไม่เบื่อเหรอ แต่ผมกลับคิดอีกด้านหนึ่งว่าเฮ้ยมันเป็นหน้าที่อะนะ พอเป็นหน้าที่ปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องทำมัน ผมก็จะมีเพื่อนมีน้องในวัยขนาดผมเนี่ยใกล้เคียงกับผมเนี่ยบางคนก็เป็นความดันบางคนก็เป็นโรคอ้วนบางคนก็มีปัญหาการขาดงานประจำหรือบางคนก็เสียชีวิตนะฮะในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยผมสูญเสียเพื่อนไปมากมายเลยนะฮะทั้งที่แบบอายุก็ไม่มากแต่คราวนี้ว่าผมก็มองชีวิตของพวกเขานะแล้วก็มองตัวเองเฮ้ยผมต้องไม่เป็นแบบนั้นน่ะผมมีความรู้สึกว่าผมมีสิ่งที่ต้องทำอีกเยอะผมอยากไปเซ็นทรัลพาร์คที่นิวยอร์กผมชอบสวนไงคือผมอยากจะไปดูสวนทั่วโลกอะที่เขาบอกว่าโอ้โหมันเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่มากเลยนะขนาดมหึมาขนาด สามสี่ร้อยสนามฟุตบอลน่ะผมก็อยากไปผมก็อยากไปดูพิพิธภัณฑ์ทั่วโลกอะไรเงี้ยผมมีความใฝ่ฝันแล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตตรงนั้นนะผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันก็ต้องรักษาสุขภาพนะแล้วก็พอผมรักษาสุขภาพเนี่ยมันก็ดีคือผมเนี่ยเป็นอาจจะเป็นคนจำนวนน้อยในบริษัทที่แทบไม่ใช้วันหยุดวันลาเลยเลยผมรู้สึกว่าผมทำงานได้ทุกวันแล้วก็ทำงานได้ยาวนานผมทำงานตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเนี่ยเรื่อยไปจนยาวต่อเนื่องไปถึงสี่ทุ่มได้นะผมทำงานต่อเนื่องแล้วก็ทำอย่างเงี้ยมาโดยตลอด ทำงานหกวันต่อสัปดาห์ ก็เรียกว่าไม่ขาดได้อย่างสม่ำเสมอผมก็รู้สึกว่า มันก็เป็นสิ่งที่แบบว่าตอบโจทย์ผมไง ผมเนี่ยใช้วิธีการบอกผู้คน แล้วก็แนะนำคำดีๆเนี่ยผ่านตัว Facebook ส่วนตัวของผมนะก็คือว่าเวลาผมออกกำลังกายหรือว่าผมมีข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตยังไงเนี่ยผมก็จะเขียนเช่นวันหนึ่งผมก็เขียนว่าเฮ้ยหกสิบเป็นต้นไปเนี่ยผมจะเก็บเกี่ยวในการใช้ชีวิต หรือว่าบางทีเนี่ยผมก็จะโพสต์เรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องการกินอาหารของผมซึ่งเพื่อนๆหลายคนของผมเนี่ยเมื่อเห็นผมเนี่ยเฮ้ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาสนใจเขาบอกโอ้ผมเนี่ยลดได้ถึงเจ็ดกิโลในเวลาในเดือนกว่าเชียวหรือเขาก็สนใจเขาก็จะถามผมว่าเฮ้ยทำยังไงอะไรเงี้ยผมก็จะบอกเขาไปว่าเฮ้ยผมกินอยู่แบบพระนะผมกินแล้วก็งดกินในช่วงเวลายาวๆแล้วก็กินจำกัดแล้วก็เน้นผักแล้วผมก็จะโพสต์รูปสวยๆเรื่องอาหารที่ผมทานอะไรเงี้ยนะฮะเช่นผักหรือว่าปลาต่างๆเนี่ยหรือว่าการใช้ชีวิตหรือความใฝ่ฝันของผมเนี่ยผมก็จะพยายามบอกผู้คนตรงนั้นแล้วเพื่อนๆผมหลายๆคนเนี่ยเขาก็สนใจเขาก็มาชวนผมคุยอะไรเงี้ยเพื่อนๆบางคนเนี่ยเพื่อนสนิทบางคนนะฮะเขาก็เริ่มลดน้ำหนักแล้วเขาก็เริ่มเปลี่ยนการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยเพราะเขาคุยกับผมอะไรเงี้ยผมก็จะบอกเขาไปว่าเฮ้ยวันหนึ่งเนี่ยเราไปเที่ยวด้วยกันเนี่ย แกก็ต้องมีอายุยืนๆนะคุณก็ต้องมีอายุที่ยาวนานนะแล้วเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันอ่าเราอยากจะไปท่องอเมริกาใช่ไหมวันนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงนะเรามาเริ่มตั้งแต่วันนี้ผมก็จะบอกเพื่อนๆผมอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยรักษาสุขภาพไว้ เพื่อวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้ไปเดินทางไกลด้วยกันเราจะได้ไปลุยด้วยกันคนที่อยู่กับผมเนี่ยผมก็จะบอกเขาว่าเฮ้ยกระตุ้นออกกำลังกาย ออกกำลังกายกันเถอะไปทำหน้าที่กันผมก็จะบอกเขาอย่างเงี้ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมก็อยากให้เขามีสุขภาพที่ดีแล้วก็ทำงานได้ทุกวันต่อเนื่องเหมือนผม ในช่วงที่เริ่มมีเสียงเพลงคริสต์มาสดังขึ้นเนี่ยผมก็จะเริ่มทบทวนแล้วว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยผมทำอะไรหรือยังไม่ได้ทำอะไรแล้วผมก็จะมามองถึงเรื่องปีหน้าว่าผมอยากทำอะไรผมก็จะพยายามที่จะสรุปบทเรียนของผมตลอดเวลาว่าผมทำล้มเหลวหรือสำเร็จอะไรบ้างแล้วปีหน้าผมจะทำอะไรเรื่องสุขภาพก็เช่นกันนะผมให้น้ำหนักมาโดยตลอดอย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าผมต้องไปอยู่ที่หกสิบให้ได้ซึ่งผมก็ทำตามเป้าหมายได้สำหรับคนที่จะเริ่มต้นเนี่ยผมคิดว่า มันต้องเลือกเวลาแล้วก็คือเวลาแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เอ่อก็ลองจัดเวลาของตัวเองให้ได้ในการออกกำลังกายนะบางคนสะดวกสำหรับการออกกำลังกายในช่วงบ่ายและเย็นก็จงใช้ชีวิตอย่างนั้นแต่ผมเนี่ยเลือกที่จะใช้ชีวิตแล้วก็ลงตัวในการออกกำลังกายในช่วงเช้าในช่วงแปดโมงถึงสิบโมงเนี่ยผมก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นอย่างสม่ำเสมอ ผมรู้สึกว่าการใช้ชีวิตที่มีวินัยเนี่ยมันก็จะสามารถที่เราเดินทางไปถึงเป้าหมายเราได้แล้วก็มีความสุขกับชีวิตฮะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ มีเวลาในการเก็บเกี่ยวความสุขของชีวิตไปได้ยาวนานฮะโดยที่แบบว่าเราไม่ต้องทนทุกข์ทรมานตอนเช้าลุกจากที่นอนไม่ได้หรือบางคนก็ไม่ตื่นอะไรเงี้ยผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันต้องมีจุดที่แบบเราเข้มแข็งกับตัวเองแล้วก็มีวินัยแล้วก็ตั้งใจที่จะจัดการกับมันให้ได้ทำให้สำเร็จ
K O.